พี่ครับโทษนะครับคุณแม่ถนอมเนี่ย
พูดมาเลย
ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับตอนนี้ คุณแม่ถนอมเนี่ย
พูดมาเลย
ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับตอนนี้
เขาเสียแล้ว เขาเสียอยู่ตรงนี้แหละ
นี่แหละเฮียนหน่อยของเรา
ทำบ้านให้เขาอยู่
นานหรือยังครับพี่
โอ้ยประมาณ 4-5 ปีนี่แหละ
มันสิได้โดน
เป็นไปได้
จำไม่
ปานนั้น
เป็น
ได้
อยู่บ่
ไปได้ คร่าวๆก็ประมาณ 4-5 ปีที่แล้วแกก็เสียชีวิตนะ
ชะตาแกล้งฉันอ่อนล้าเหตุผ่านมาสุดใจฝืนโอ้อดีตช่างขมขื่น
หนูไม่ได้กราบเท้าแม่เลยใช่ไหม
อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทางขอเพียงสักครั้งได้พบเจอ กับบางคนที่ใจยังตกค้างก่อนลมหายใจจะจืดจะจางฉันยังรักยังหวังยังอยากพบเจอ อยากพบเจอ
นั่นแหละคือ 4-5 ปีที่เขาหายไปจากบ้านหนองป้านนะ เพราะว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
ทำไมหนูต้องมาเจออุปสรรคอย่างนี้ พลัดพรากจากแม่มาตั้งแต่เกิด พอจะตามหาแม่ก็ไม่ได้ยินข่าวอย่างนี้อีก
อยากเห็นหน้าแม่ไหม ทางรายการทำภาพคุณแม่มาให้นะ
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
แม่ทำไมไม่รอหนูบ้าง
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้